นิวฮอลแลนด์นะครับ TT 3.40 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 67 นะครับ รถไม่กี่เดือนนะครับ <laughs> สวยงามเท่ารถใหม่เลยนะครับอ่ะใครหาอยู่ใครมองรุ่นนี้อยู่นะครับเป็นรถไซส์เล็กกินน้ำมันน้อยมากนะครับ แต่ว่าแรงม้าแรงบิดนะครับ เยอะกว่ารถใหญ่ <laughs> เขาบอกว่า TT 3.40 คือขนาด 40 แรงม้านะครับแต่สเปคเขานะครับเทพมากๆนะครับล้อหน้าขนาดใหญ่นะครับ ขอบ 24 นะครับคานหน้าเขานะครับเป็นขนาดไซส์เดียวกับ New Holland 70 แรงนะครับ ล้อหลังนะครับเป็นขอบ 13.6 28 นะครับถ้าเทียบกับรถ 40 แรงคูโบต้าหรือกลุ่มยันมาครับไอ้นั้นเขาก็แค่ขอบ 24 นะครับ อันนี้ <laughs> ล้อหลังเขานะครับ พอๆกับล้อหน้าของ New Holland นะครับ40 แรงนะครับ แต่ว่า New Holland ล้อหลังเขานะครับ พอๆกับไซส์พวก MU49 ก็คือถ้าบางคนพูดให้เว่อร์ๆไปก็ขอบเดียวกับคูโบต้า 60 แรงนะครับ <laughs> ครับแล้วก็มีผานหลังขนาดใหญ่นะครับใบ 24 นะครับ 40 แรงลากผานใบ 24 นะครับ ก็ถือว่าอ่ะสุดยอดมากๆนะครับอ่ะสภาพสวยขั้นเทพนะครับ สภาพสวยขั้นเทพนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับเป็นไฟ LED นะครับ ไฟท้าย LED แล้วนะครับ ก็ปี 67 นะครับ รถไม่กี่เดือนนะครับ รถไม่กี่เดือนนะครับอ่ะอยากรู้ไหมครับคำว่ารถไม่กี่เดือน หนวดยางไม่ออกนะครับร่องยางยังอยู่ครบนะครับอ่ะราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะดูถ่ายดูหนวดยางให้ก่อนครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ แต่รู้สึกว่าภูมิใจมากๆนะครับ มันเป็นรถที่ใหม่จริง ๆ นะครับ ก็เลยอยากเอามานำเสนอก่อนนะครับ อยากเอามาให้ FC ดูก่อนนะครับ 100 กว่าชั่วโมง สภาพเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ต้องล้างครับรีวิวเลยนะครับ รีวิวเลยครับ180 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถไม่กี่เดือนนะครับ สภาพเกรด A A A อีกคำก็ได้ <laughs> สภาพ 3A เลยครับ AAA เลยนะครับ สภาพ 3A เลยนะครับ ก็เป็นรถที่เท่ารถใหม่นะครับ สภาพเท่ารถใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ 530,000 บาทนะครับถูกกว่ารถใหม่อยู่พอประมาณนะครับ แต่ได้สภาพเท่ารถใหม่นะครับลูกค้าสนใจนะครับ เอาไปตัดหญ้าเป็นคลัตช์อิสระนะครับ เอาไปอัดฟางเป็นคลัตช์อิสระอิสระคือยังไงนะครับเป็นคลัตช์ PTO <laughs> อ๋อเมื่อกี้บอกว่าคลัตช์เฉยๆเนาะต้องบอกว่าคลัตช์ PTO อิสระนะครับ เอาเวลาเราไปฉอบหญ้า หรือเวลาเราไปอัดฟางนะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์ครับ ระบบคลัตช์ PTO นะครับเขายังทำงานอยู่นะครับเพลา PTO ยังปั่นอยู่นะครับ ข้อดีของเขาคือ เครื่องยังทำงานนะครับเก็บมุมง่ายครับ ต้องการให้ปั่นเราเลียคลัตช์แล้วให้ปั่นตรงนี้ให้ ทำงานอยู่ก็ PTO เขายังทำงานอยู่นะครับ เป็นประมาณเหมือนรถใหญ่นะครับ เป็นประมาณเหมือนรถใหญ่นะครับ หลาย ๆ ท่านก็ชอบเอาไปอัดฟางดีกว่า พวก L50 พวก L40 นะครับ มันเป็นรถที่ PTO อิสระนะครับ อ่ะสนใจนะครับ <laughs> ไล่สเปคไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> สนใจนะครับ ก็อุดหนุนได้นะครับอ่ะส่วนลดมีให้นะครับ มากน้อยตามระยะทางนะครับ แล้วก็ตามที่เราคุยกันได้นะครับ อ่ะลูกค้าสนใจ FC สนใจนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ อ่ะ TT 3.50 ปี 67 180 ชั่วโมงงาน สภาพเท่ารถใหม่นะครับ เกรด 3A นะครับ เกรด 3A เลยนะครับอยากได้คันนี้สวยๆครับ ราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากๆนะครับ หรือสภาพรองลงมานะครับ เราก็มีให้เลือกนะครับเป็นคูโบต้า เป็นยันมาเป็นจอห์นเดียร์หรือเป็นนิวฮอลแลนด์รุ่นเดียวกันที่ราคาประหยัดกว่า เรามีให้เลือกนะครับ วันนี้ก็รีวิวคันเดียวก่อนนะครับ อยากได้คันไหน อยากได้รุ่นไหนนะครับ โทรเข้ามานะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 ครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็ทักเข้ามา อยากได้รุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ